ชาวราศีพฤษภครับกับเรื่องเด่นๆ2เรื่องนะครับและเป็นเรื่องดีด้วยนะครับในช่วงดาวอาทิตย์ย้าย 14 มกราคมครับกันเลยนะจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ฮะง่ายๆจำคือกลางเดือนมกราคมถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับมีข่าวดีเรื่องของบ้านและครอบครัวนะครับ บางทีนะเพื่อนๆจะสมมตินะครับ ใครที่มีปัญหา เรื่องบ้านเรื่องครอบครัว เรื่องอะไรที่ไม่สบายใจนะฮะ เหมือนคลี่คลายนะ ปัญหา จบลงหรือว่ามีคนช่วยเหลือ บางทีต้องบอกว่าเป็นช่วงที่มี ข่าวดีๆเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวนะครับอันนี้เด่นมากๆนะครับ ถือว่าเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้อยากทำอะไร หรืออยากไปไหนหรือว่ากำลังเคลียร์อะไรก็ตามนะครับเกี่ยวข้องกับคนในบ้าน คนในครอบครัวหรือสมาชิกในบ้านหรือบางทีจะเป็นข้าวของเครื่องใช้นะครับ จะมีข่าวดีเช่น มี ซื้อของที่อยากได้มานานนะฮะเข้าบ้านนะครับก็ได้ หรือถ้ามีซ่อมตกแต่งต่อเติมโอเคสำเร็จได้สิ่งที่เราพอใจ หรืออีกอย่างหนึ่งคือคนในบ้านช่วยเหลือนะครับ นี่แจ๋วเลยนะฮะถือว่าผู้ช่วงนี้นะครับใครที่มีเรื่องเดือดร้อน ไม่สบายใจนะครับมีเรื่องทุกข์วิตกกังวลใจสิ่งใดก็ตามนะครับ คนในบ้านคนในครอบครัว ช่วยเหลือได้นะครับหรือวงเล็บนะครับคนสนิทนะฮะบางทีเป็นเพื่อนสนิทก็ได้นะฮะหรือใครที่เรารักเคารพและศรัทธานะครับเพื่อนรู้ไหมเพื่อนสนิทบางคนเนี่ย สนิทกว่าญาติพี่น้องของตัวเองอีกนะครับซึ่งมีจำนวนมากเลยนะฮะคน ลักษณะแบบนี้นะครับก็เรียกว่าเด่นในเรื่องของ คนช่วยเหลือนะครับในรอบนี้ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลให้สบายใจได้ว่า คนคุ้นเคยจะช่วยเหลือ นี่อันนี้จุดเด่นนะฮะว่าไปนะครับว่าไป2เรื่องนะฮะเรื่องแรกเอาเรื่องของซื้อของได้ของสำคัญของมีค่าของมีราคาหรือ มีเงินหมุนเวียนในบ้านในครอบครัวได้นะครับมีข่าวดีในเรื่องของคนในครอบครัวบางทีนะ ถ้าใครที่มีสมาชิกของครอบครัวนะครับ เขาจะอาจจะเป็นลูกเราคนใกล้ชิดเรานะฮะเขาประสบผลสำเร็จ ในสิ่งที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นงานหรือเงินหรือเป็นรางวัลนะฮะ ทำให้เราปลื้มใจสบายใจภูมิใจนะครับเห็นไหมมันเหมือนมีความอบอุ่น มีความโชคดีมีโชคลาภ ที่เกี่ยวกับบ้าน คนในบ้านคนในครอบครัวนะครับเป็นพิเศษนะฮะนี่คือจุดเด่นนะครับอันนี้ข้อแรกเลยนะครับ คือมีข่าวดีๆด้วยกันนะฮะเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวนี่ข้อแรกเลยนะครับเราจะได้จัดหมวดหมู่2ข้อให้เห็นภาพชัดเจน ลงลึกรายละเอียดว่า จะมีข่าวดีมีคนช่วยเหลือบางทีบ้านให้โชคให้ลาภนะฮะบางคนนึกถึง อะไรรู้ไหมฮะ เรื่องของทะเบียนบ้านนะฮะ ที่โอ้ชอบเสี่ยงโชคใช่ไหมคิดอะไรไม่ออกเอาทะเบียนบ้านอะไรเงี้ยครับว่าไปนะฮะ ช่วงปีนี้อาจจะมีเรื่องของ ทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะฮะมันจะออกบ่อยหน่อยนะครับโอเคแต่บอกก่อนว่า มีข่าวดีแล้วกันนะฮะเรื่องของบ้านครอบครัวนะครับหรือคนในครอบครัวนะฮะ ข้อที่2นะครับ คนช่วยเหลือเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปนะฮะ รอบนี้เด่นคือ จะมีคนช่วยเหลือ ในสิ่งที่เราต้องการบางทีอาจจะสมมติเราเดือดร้อนนะครับบางอย่างอยู่นะฮะแล้วคนช่วยก็คือ คนใกล้ชิดนะฮะหรือคนที่เคย ช่วยเหลือเรามาก่อนนะฮะเขาจะกลับมาช่วยเราได้อีกครั้งหนึ่งเขาสามารถช่วยเรื่องสำคัญสำคัญให้กับเราได้อีกนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเรามีเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะฮะหรือเรื่องงานนะครับหรือเรื่องครอบครัวนะครับ หรือเรื่องสุขภาพร่างกายนะฮะปัญหาใดก็ตาม จะมีทางแก้ทางออกได้ไว ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง จุกจิกหรือนอกเหนือจากที่ผมพูดนะฮะบางคนมีเรื่องคดีความเรื่องอะไรก็ตามนะครับ มันจะมีตัวช่วย มีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยนี่ก็ดีนะ ไม่ต้องพึ่งใคร หรือปัญหาอยู่ก็ผ่อนคลายคลี่คลายไปเองได้นะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับมันก็มีจุดเด่นคือ ถ้าเดือดร้อน ไม่ต้องกลัวครับ อาจจะต้องพยายามขวนขวาย ในทางแก้ทางออกก่อนนะฮะแต่บทสรุปมันมีว่ามีคนช่วยเหลือมีคนให้คำแนะนำ มีคนชี้นำ ให้เราทำแบบนู่นที่แบบนี้สิแล้วผลงานจะดี หรือปัญหาจะหมดนะครับมันก็ทำให้เรา โล่งโปร่งใจสบายใจได้ว่าขวบเดือนอย่างนี้ไปนะครับ ปัญหาปัญญามีปัญหามาปัญญามีแก้เคลียร์หลายๆอย่างได้ทั้งหมดนะครับให้สบายใจจุดนี้ได้นะฮะ แล้วก็อีกประการที่บอกว่าได้เข้าของเครื่องใช้ หรือมีของพิเศษเข้ามาหรือได้ซื้อของถูกใจ หรือมีคนมอบของขวัญมาอย่างให้แปลว่ามีคำว่าได้นะครับสองเรื่องนี้ชัดเจนมากนะฮะ เดือดร้อนมีคนช่วยเหลือ แล้วก็ได้ของสำคัญของมีค่าของมีราคาหรือได้ซื้อของที่แบบถูกใจนะฮะโอเคนะครับนี่วงรอบดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ มีเรื่องดีๆ2เรื่องดังนี้นะครับแต่เรื่องอื่นเราไม่ต้องพูดถึงนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ให้มันมีเรื่องชื่นใจบ้างว่าเป็นเรื่องอะไรอย่างน้อยก็มีพลังใจนะครับที่จะสู้กับชีวิตเพราะว่า สู้แล้วมันมีความหวังนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ